สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากันค่ะ ขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอรัฐบาล พัฒนาสถานีอนามัยตำบลซิปกัดเป็นสถานีอนามัยมิตรภาพไทยเนปาล ฟื้นฟูบริการสาธารณสุขระยะยาวนายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่ารัฐบาลยังคงส่งความช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมาเป็นไปด้วยดี และได้รับคำชมจากองค์การอนามัยโลก และกระทรวงสาธารณสุขเนปาล โดยในขณะนี้อยู่ในระยะของการฟื้นฟูประเทศ ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมแผนการช่วยเหลือ โดยเสนอแผนพัฒนาสถานีอนามัยตำบลซิปกัด อำเภอสินธุปานโชค ให้เป็นสถานีอนามัยมิตรภาพไทยเนปาล เพื่อพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขในระยะยาว ด้วยงบประมาณวงเงิน ห้า ล้านบาท ทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเครื่องมือแพทย์ที่จำเป็น โดยจะหารือกับกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงสาธารณสุขเนปาล เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป ส่วนผลการให้บริการทีมแพทย์ไทยที่ตำบลซิปกัดในรอบ เจ็ด วัน ตรวจรักษาผู้ประสบภัยรวม หนึ่งพันยี่สิบหก คน ผู้ป่วยหนัก สาม คน และทีมแพทย์เคลื่อนที่ลงสำรวจ สิบเจ็ด ชุมชน จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุมชน ไม่พบโรคระบาด ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะ ตำรวจสเปนพบเด็กชายวัย แปด ขวบ ซ่อนตัวอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้า ขณะบิดามารดาพยายามลักลอบพาบุตรชายเข้าสเปน ศาลสเปนสั่งควบคุมชายชาวชาวไอวอรี่โคสต์ซึ่งถูกกล่าวหาว่าซุกซ่อนบุตรชายวัย แปด ขวบในกระเป๋าเสื้อผ้า เพื่อลักลอบพาเข้ายุโรป โดยตำรวจระบุว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสเปนได้ตรวจค้นหญิงชาวโมร็อกโกวัย สิบเก้า ปี ซึ่งมีท่าทีกระวนกระวายอย่างผิดสังเกต ขณะเข้าแถวรอข้ามพรมแดนในเมืองเซลตา ดินแดนในอาณัติของสเปนในภาคเหนือของทวีปแอฟริกาและเมื่อนำกระเป๋าเสื้อผ้าของหญิงผู้นี้เข้าเครื่องสแกน ก็พบเด็กชายผู้หนึ่งขดตัวอยู่อยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่จึงได้จับตัวหญิงคนดังกล่าว และสามีซึ่งเป็นบิดาของเด็ก บุคคลทั้งสองได้รับสิทธิ์พำนักอาศัยในสเปน แต่บุตรชายไม่ได้ โดยภายหลังตรวจพบเจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนกับชายผู้นี้ และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในข่าวภาคเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ผู้ต้องหาได้ให้การสารภาพว่าก่อนลงมือก่อเหตุตนได้ไปซื้อสุราจากร้านแถวบ้านมาดื่มจนเมาจึงทำให้ขาดสติและได้กระทำการดังกล่าวลงไป
เฮ้ยเฮีย ไอเด็กคนนี้ซื้อของร้านเฮียเมื่อวานเนี่ยใช่ป่ะ
ขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งติดตามผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดี
นี่ นี่นี่เฮียขายเหล้าให้เด็กเหรอ
คุณขายเหล้าให้เด็ก คุณ ทำลายอนาคตเด็ก
ไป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 